สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานหม้อหุงข้าวลดน้ำตาล Xiaomi Zhenmi กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานโหมดหุงข้าวลดน้ำตาลกันก่อนดีกว่าค่ะ วิธีการทำงานง่ายมากๆเลยนะคะ 1. นำหม้อสแตนเลสวางลงไป 2. นำหม้อตะแกรงวางทับลงไป 3. ใส่ข้าวสารลงไป สามารถหุงข้าวได้มากสุดถึง 3 ถ้วยตวงเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้วยตวงก็จะมีแถมไปกับตัวหม้อหุงข้าวนั่นเองค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงไปให้ถึงขีดด้านข้างของหม้อนะคะ หากใส่ข้าวสารลงไป 1 ถ้วย ให้เติมจนถึงขีดที่ 1 หากใส่ 2 ถ้วย ให้เติมจนถึงขีดที่ 2 และหากใส่ข้าวสารลงไป 3 ถ้วย ก็ให้เติมน้ำลงไปจนถึงขีดที่ 3 ค่ะ จากนั้นปิดฝาหม้อให้มิดชิดนะคะ แล้วกดที่ปุ่มซ้ายด้านล่าง จากนั้นก็กดที่ปุ่มเริ่มทำงานด้านขวามือค่ะ หม้อก็จะเริ่มทำการหุงข้าว ใช้เวลาหุงข้าวเพียง 22 นาที เมื่อหุงข้าวเสร็จแล้ว น้ำข้าวจะถูกรีดออกมาไว้อยู่ในถาดด้านล่าง เราสามารถดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการใช้งานโหมดอื่นๆกันบ้างดีกว่าค่ะ โหมดปรุงอาหาร ปุ่มจะอยู่ทางด้านขวามือด้านบนนะคะ วิธีการใช้งานโหมดนี้ก็คือ สามารถเลือกได้ถึง 5 คำสั่งด้วยกันว่าจะทำอาหารอะไร คำสั่งแรกก็คือ โหมดทำโจ๊กหรือข้าวต้ม คำสั่งที่ 2 โหมดหุงข้าวธัญพืช หุงข้าวกล้อง คำสั่งที่ 3 โหมดนึ่งอาหาร คำสั่งที่ 4 โหมดฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำ และคำสั่งที่ 5 โหมดอุ่นข้าวหรืออุ่นอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้งานนะคะ เราสามารถใส่วัตถุดิบลงไปในหม้อ จากนั้นกดปุ่มปรุงอาหาร เลือกโหมดที่เราต้องการจะปรุง ให้สังเกตที่จอแสดงผลนะคะ ว่าเรากำลังเลือกปรุงโหมดไหนอยู่ เมื่อเลือกโหมดอาหารที่เราจะปรุงได้แล้วนะคะ จากนั้นให้กดที่ปุ่มเริ่ม เครื่องก็จะเริ่มทำการปรุงอาหารให้ทันทีค่ะ ต่อไปเรามาดูโหมดการตั้งเวลาล่วงหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งโหมดนี้นะคะ เราสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าได้นานถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียว วิธีการใช้งานโหมดนี้ก็คือ กดที่ปุ่มเลือกโหมดที่เราต้องการใช้งาน อาจจะเป็นโหมดหุงข้าวลดน้ำตาล หรือเป็นโหมดปรุงอาหารอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเลือกโหมดได้แล้วนะคะ จากนั้นกดปุ่มตั้งเวลา 1 ครั้ง เวลาจะเริ่มตั้งเวลาให้ต่ำสุดที่ 6 ชั่วโมง ซึ่งเราสามารถกดซ้ำเพื่อเพิ่มเวลาครั้งละ 10 นาที ได้สูงสุดถึง 12 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเลือกโหมดเสร็จแล้วและตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อย ให้กดที่ปุ่มเริ่ม 1 ครั้ง เครื่องก็จะทำการนับถอยหลัง และเมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ เครื่องจะทำการปรุงอาหารให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ เพราะคนไทยชอบกินข้าว สุขภาพที่ดีเริ่มต้นง่ายๆได้จากการกิน